เอาถ่ายเพิ่นแหน่
สวัสดีครับ
ไปล่ะมาถ่ายหนูนะ
เอาไทยแน่เดี๋ยวแน่นอน
เด้ผมแฮมมันได้อยู่
ตอนนี้อยู่ศูนย์บริจาค
คุณเด้ผมแฮม
จุดหนึ่งครับ
เลยไอ้คนไทย
เอาของมาบริจาคครับ เอาเงินที่ FC หรือผู้ร่วมบริจาค
มาเลยเลย
กับครอบครัวทางน้องอุ๋งอิ๋งครับกับครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยครับ ตอนนี้ถึงมือผู้รับแล้วนะครับอยู่จุด
เยี่ยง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 
รับบริจาค
ครับ
นะครับ
ไม่หน่อยถือนะอ่ะ
อบอุ่นครับพ่อแม่พี่น้องได้รับครับ
ถือถืออะไร
มาเลยมาถือน้ำกันครับ ถือน้ำกัน
มันจะได้รูปของแม่
มองกล้องครับมองกล้อง
เอาเอากล่องทางตั้งเด้อ
โอ้ยมันพ่อบ่ล่ะย่า
ถึงบ่ซูมเอาก็ได้พอจะตาเอาไฟมาไกลๆได้ไหมยัง
เอาเอาไฟมาใกล้ๆเพราะ
บ่แม่นไฟมาทางพี่ไหม
เอ๊ะ
เอาหนึ่งสอง
บรรยากาศอบอุ่นครับ ผู้บริจาค
โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ให้โด่งดัง
ไทยไม่ทิ้งกัน ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
เรียนเพลงหลายๆ ให้งานหลายๆให้งานหลาย
อ่าฮะ
งานหลายๆ
งานมันหลายจนผมมีมือพักเลย
บ่ได้พัก
ไว้ว่างนะครับ
มือ
รักษาสุขภาพเจ้าของแน่ละงานหลายเออครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ให้ได้เมื่อบานเร็วๆครับ
อันนี้ก็เดินทางไปสารคามต่อเลยป่ะครับ
สิไปนอนอยู่นี่
ที่ร้อยเอ็ดกับสารคาม
อืม
สิไปนอนอยู่บ้าน
แต่ว่าโซนอีสานใต้
อ่า
ขึ้นนี่ก็มาในกรุงเทพ
เฮานี่คือสิ บ่มีแล้วเนาะ
ไปพัก พักอยู่บ้านบ่ได้ค่อยเดินทางเพราะว่า
มีอยู่บ่
มีอยู่
กระเดิกแล้วตอนนี้
แล้วเล่าวันที่สิบเท่าไหร่
อ๋ออ๋อหลังสิงสิงหาบ่ครับ
ประมาณวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสอง
ทางบนศรีเกษเฮานี่บ่
เห็นเพิ่นเขียนอยู่ว่าอีสานใต้
อ๋อ อ๋อครับแสดงว่าก็น่าสิผ่านแล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิได้เมื่อดอกมื้ออื่นนี่
บ่แล้วบ่
นี่
คาดว่าเพราะว่าถ้าเกิด
เขียนเมื่อไว้
สถานการณ์มันบ่ทันได้
สถานการณ์มันเงียบมันก็ต้อง
เงียบเขาต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
อาจสิยังบ่ทันได้เข้าง่ายต้องท่าเพิ่นประกาศ
หาพวกยิง
แม่น
ล่ะ
ระเบิด
แม่นครับต้องถ้าถ้าฟังอย่างเดียว
พวกลูกระเบิดนี่ยังยิงมันบ่แตกบ่หยังเขาต้องเคลียร์ให้มันหมด
อ่า บ่บ่ครับเอามาส่งหม้องเดียวเลย
พักผ่อน
อ๋อหม้องเดียวเลยบ่ครับแม่ได้
ครับ
ไปพักผ่อนอยู่บ้าน
ได้ประสานผู้ใดคือได้ฮู้เข้ามานี่
พักผ่อนอยู่บ้านนักร้อง
ไม่ประสานไผค่ะ เห็นเพิ่นติดป้ายไว้ข้างนอกก็เข้ามาเลย
เห็น อ๋อเห็นป้าย แสดงว่าแม่มาจากทางบุญบ่
เพราะว่า
แม่มาไปไปมามาดูอยู่
อ๋อพอมันมีสองศูนย์ไง
บ่
เพราะว่ามันเพิ่มมามันอยู่กับมีไงศูนย์หนึ่งไง
วังวังวังคำมันผู้ใดก่อนศูนย์ใดก่อนเพิ่นไปเอา
บ่แต่ก่อนน่ะเพิ่นมาอยู่ มาอยู่มาพายุเห็นเขาแล้ว
เออน้องข่าวังคำเพิ่นไปเอาน้องข่าสี่ร้อยศูนย์
เขาแล้วพายุ
อ๋อ แต่ว่ามาอยู่นี่บ่ได้เท่าในเขาบ่ครับอ๋อ ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
มือแรกไปกับเสียงดี
อ๋อ
อายุคือกันแต่ว่าคนละบ้าน
เพิ่นก็ยังอยู่จุดนี้อยู่เพิ่นสิมี
วันนี้เจอกันสุรินทร์แต่ว่าเป็นคนดังที่สุดคือผมไป
คนดัง
ดังไฟนะครับ
ดังไฟ
ก็ดังไฟ
ครับผม
อ่าครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากมากๆครับเดินทางปลอดภัย
ว่าสามารถแต่
ครับครับ
ครับผม
เว้นผมจะให้ร้องเพลงสดให้ฟังอยู่
<laughs>
ครับคร
ครับผมคั
บ
นี่ครับ
รับ เดินทางปลอดภัยครับผม
จะเลื่อนก้าวนะจะเลื่อนก้าวนะต่อไปครับผม
นะฟังเพลงบ่มีไหมบ่ล่ะ
เปิดเพลงเอาก็ได้
โอเค
จะได้มาเดี๋ยวนะครับ
มาแต่เว้นจะให้ร้องเพลงให้ฟังอยู่
อยากฟังไปฟังในทูมูฟด้วยครับ
ฮะ
YouTube
YouTube
โอเคครับผม
ครับ
ไปครับครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เช็คเบิ่งเด้อผู้ใด
อ่ะครับเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตนี่เลยครับฝากได้เลยครับ โอเคป่ะครับมือนี้โอเคนะครับ
ดีสรุปคือดี
สรุปสรุปคือดี
ดี
ครับ
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่
อบอุ่น พรุ่งนี้ว่ากันใหม่โอเคครับ ฝากไว้ ฝากพี่น้องไว้สำนี้ครับ จะได้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
เดี๋ยวฟาวลงก่อน.